หลานหลานเอ้ย คะว่าไงคะคุณย่า
ถ้าหลานคนไหนของย่าในสองคนนี้ บริหารเงินได้คุ้มที่สุด เอาไปเลย
คุณย่าคะคุณย่า แล้วเราจะได้เห็นดีกัน ฮะฉันเรื่องความคุ้มค่าฉันไม่แพ้แกหรอกแค่ฉันไปช้อปปิ้งฉันก็ชนะเธอแล้วอย่าคุ้มอยู่แล้วเพราะฉันมาที่นี่
เพราะฉันมาที่นี่เลยโลตัส ที่นี่มีสินค้าเข้ามาใหม่ตลอดและแถมยังคุ้มค่าราคาดีเลยผลิตภัณฑ์ซักผ้าชนิดน้ำสูตรเข้มข้นของ
นี่
Attack Clean Advanced อาจง่ายในขั้นตอนเดียวไม่ต้องแช่น้ำไม่ต้องขยี้มี
สะ
Micro Wash เทคโนโลยีสารทำความสะอาดคู่เอนไซม์สูตรเข้มข้นช่วยสลายคราบสิ่งสกปรกบนเสื้อผ้าให้ผ้าสะอาด
ใช้ได้
ทั้งเครื่องซักผ้าฝาบนและฝาหน้ากลิ่นหอมสดชื่นราคาลดแรงทุกอันเลยไม่ว่าจะของใช้ส่วนตัวครีมอาบน้ำโปรเทคพร้อมนี้บวก
ไม่ว่า
refill อีกสองอันแพ็คสุดคุ้มซื้อหนึ่งแถมสองแล้วก็มีสินค้าใหม่ๆเข้ามาเพียบเลยไม่ว่าจะเป็นดับมิวนมเปรี้ยว